สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องจริงเรื่องหนึ่ง ที่ผมไม่เคยลืมเลยตั้งแต่วันนั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3 ปีก่อน ที่จังหวัดเชียงราย ตอนนั้นผมเพิ่งลาออกจากงานในกรุงเทพ แล้วตั้งใจจะไปพักใจกับอากาศเย็นๆ ทางเหนือ ผมเลยเช่าบ้านหลังเล็กๆ อยู่แถวอำเภอแม่สาย เพื่อจะอยู่สักพัก บ้านหลังนั้นอยู่ลึกเข้าไปในซอยชนบท ทางเข้าขรุขระจนแทบไม่มีรถวิ่งผ่าน รอบๆ เป็นทุ่งนา และมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเต็มไปหมด พอผมเห็นบ้านครั้งแรก ก็รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์แบบบ้านไม้โบราณ แต่แปลกตรงที่มันดูเงียบ เงียบเกินไป ตัวบ้านเป็นไม้สองชั้น ลายไม้ซีดตามกาลเวลา ตรงหน้าบ้านมีชานเล็กๆ ที่เหมือนเคยใช้วางขันน้ำและกระถางธูป ผมเดินสำรวจรอบๆ เห็นหน้าต่างบางบานเปิดแง้มไว้ เหมือนมีใครเพิ่งเปิดดู แต่เมื่อมองเข้าไปกลับไม่มีใครอยู่เลย ตอนนั้นผมไม่คิดอะไรมาก แค่คิดว่าเป็นบ้านเก่าธรรมดา แต่เจ้าของบ้านพูดคำหนึ่งก่อนส่งกุญแจให้ ผมกลับจำได้แม่น เธอบอกว่า อยู่ดีๆ อย่าเปิดห้องสุดท้ายนะคะ ผมหัวเราะนิดๆ คิดว่าเธอพูดเล่น จึงไม่ได้ถามต่อ คืนแรกที่เข้าไปอยู่ ผมยังรู้สึกตื่นเต้น ลมหนาวจากภูเขาพัดเข้ามาในห้อง เสียงแมลงกลางคืนดังระงม ผมปิดไฟนอน ฟังเสียงลมไหวผ่านไม้ แต่ไม่ทันจะหลับดี ก็ได้ยินเสียง กึก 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 เหมือนมีคนเดินอยู่บนชั้นสอง ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเป็นเสียงไม้ลั่นเพราะบ้านเก่า แต่เสียงนั้นกลับเดินวนไปวนมา เหมือนมีคนจริงๆ อยู่ข้างบน ผมนิ่งฟังอยู่พัก แล้วเสียงนั้นก็ค่อยๆ หยุด ผมถอนหายใจ บอกตัวเองว่าแค่คิดไปเอง เช้าวันต่อมา ผมขึ้นไปดูบนชั้นสอง ฝุ่นจับหนามาก เหมือนบ้านนี้ไม่ได้มีคนอยู่มาหลายปี แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกคือ รอยเท้า ในฝุ่นเป็นรอยเท้าผู้หญิงขนาดเล็ก ชัดเจนเป็นทางยาวไปถึงห้องสุดท้ายของชั้นบน ห้องที่เจ้าของบ้านเตือนว่า อย่าเปิด ผมพยายามไม่สนใจ แล้วทำความสะอาดบ้านต่อ พอถึงตอนกลางคืน เสียงฝีเท้ากลับมาอีก คราวนี้ชัดกว่าเดิม หนักกว่าเดิม เดินจากปลายทางจนมาหยุดที่หน้าห้องผม ผมพยายามกลั้นหายใจ แล้วเสียงนั้นก็เงียบลงทันที ผมนอนพลิกไปพลิกมา ไม่กล้าขยับ จนเผลอหลับไปเองในที่สุด
หลายวันต่อมา ผมเริ่มชินกับเสียงแปลกๆ บางคืนได้ยินเสียงคนลากของบนพื้นไม้ บางคืนเหมือนมีคนเดินลงบันได แต่ไม่มีใครอยู่เลย บางทีผมได้กลิ่นหอมเหมือนดอกมะลิลอยมา ทั้งที่ไม่มีดอกไม้ในบ้านเลยสักดอก คืนหนึ่ง ผมตื่นกลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีใครมานั่งปลายเตียง น้ำหนักของเตียงยุบลงอย่างชัดเจน ผมค่อยๆลืมตา แล้วเห็นเงาผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดสีขาวซีด เธอก้มหน้า ไม่เห็นใบหน้าเลย ผมขยับตัวไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้ เสียงลมหายใจของผมดังแข่งกับความเงียบ แล้วเธอก็เงยหน้าขึ้นช้าๆ ผมเห็นใบหน้าซีดขาว ตาโบ๋เหมือนไม่มีลูกตา เธออ้าปากจะพูด แต่ไม่มีเสียงออกมา มีเพียงลมเย็นที่พัดผ่านหน้า ผมสวดมนต์ในใจ พอลืมตาอีกที เธอก็หายไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ผมรีบออกไปถามป้าข้างบ้าน พอเล่าให้ฟัง ป้าเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนพูดว่า อ๋อ บ้านนั้นน่ะ เขาไม่อยู่กันนานแล้วลูก ป้าบอกว่า เจ้าของเก่าชื่อแม่อุ๊ยคำล่า เป็นแม่ไม้ที่อยู่กับลูกสาว คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก เธอพลัดตกบันไดเสียชีวิต หลังจากนั้นไม่นาน ลูกสาวก็หายกอไป ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครอยู่บ้านนั้นได้เกินอาทิตย์ ผมฟังแล้วขนลุกซู่ แต่ก็ยังไม่เชื่อทั้งหมด เลยลองถามคนในหมู่บ้านเพิ่ม ทุกคนพูดเหมือนกันว่า บ้านนั้นมีเสียงคนเดินกลางคืน บางคนเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ตรงหน้าต่างชั้นบน บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ตอนดึก ผมกลับมาที่บ้านคืนนั้นด้วยความกลัว แต่ก็อยากพิสูจน์ ผมตัดสินใจขึ้นไปชั้นสองอีกครั้ง ฝุ่นยังคงจับหนาเหมือนเดิม ผมเดินช้าๆ จนถึงหน้าห้องสุดท้าย ประตูปิดแน่น แต่ผมรู้สึกว่าข้างในมีใครอยู่ ผมเอามือแตะลูกบิด มันเย็นเฉียบ ผมลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆ หมุนเปิด ภายในห้องมีเพียงแสงจันทร์ส่องลอดหน้าต่างเข้ามา มีโต๊ะเครื่องแป้งเก่าๆ กับกระจกที่แตกครึ่งหนึ่ง ข้างหน้ากระจกมีพวงมาลัยแห้งๆ วางอยู่ กลิ่นมะลิหอมจางๆ ลอยมาแตะจมูก ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนเสียงผู้หญิงพูดว่า อยู่กับฉันก่อน ผมหันซ้ายหันขวาไม่มีใครอยู่ แต่เงาในกระจกกลับไม่เหมือนผม มันยิ้ม ผมรีบวิ่งลงบันไดแทบไม่ทัน หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา หลังจากวันนั้น ผมไม่กล้าขึ้นไปชั้นสองอีกเลย
หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ผมเริ่มจุดธูปไหว้เจ้าที่ทุกวัน ผมบอกในใจว่า ถ้ามีใครอยู่ที่นี่ ผมไม่คิดร้าย ขออยู่ร่วมกันอย่างสงบ ตั้งแต่วันนั้น บ้านเริ่มเงียบลง แต่กลิ่นมะลิยังคงลอยมาทุกคืนเวลาผมสวดมนต์ คืนวันพระ ผมฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีก เธอยืนอยู่ตรงบันได ยิ้มบางๆ และพูดว่า อย่ากลัวเลย ผมตื่นมาพร้อมกลิ่นมะลิแรงกว่าทุกคืน ผมเลยตัดสินใจไปวัดในเช้าวันถัดมา นำของไปถวายพระแล้วอุทิศส่วนกุศลให้เธอ คืนนั้น หลังจากกลับมาถึงบ้าน ผมได้ยินเสียงผู้หญิงพูดเบาๆว่า ขอบคุณ เสียงนั้นชัดเจน เหมือนอยู่ข้างหู ผมขนลุก แต่รู้สึกสงบอย่างประหลาด ตั้งแต่นั้นมา บ้านเงียบสนิท ไม่มีเสียงเดิน ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีอะไรอีกเลย ผมอยู่ต่ออีก2 เดือน ทุกอย่างสงบ แต่ผมยังคงรู้สึกว่ามีใครมองผมอยู่เสมอ จนวันหนึ่งเพื่อนผมจากกรุงเทพมาหา เขาไม่เชื่อเรื่องผี และบอกว่าอยากพิสูจน์เอง ผมพาเขาเดินขึ้นชั้นสอง ทั้งที่ไม่อยากให้ทำ แต่เขายืนยันจะเปิดห้องสุดท้าย พอเปิดประตูออก ลมเย็นพัดแรงจนประตูปิดปั้ง ทันที เพื่อนผมยืนนิ่ง หน้าซีด เขามองไปที่กระจกแล้วร้องออกมา ผมหันไปดู เห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังเขา เธอค่อยๆยกมือไหว้ แล้วหายไปตรงหน้า หลังจากนั้น เพื่อนผมไม่พูดอะไรเลย เขาเก็บของกลับกรุงเทพวันรุ่งขึ้น ผมเองก็ตัดสินใจย้ายออกในสัปดาห์นั้น คืนสุดท้ายก่อนย้าย ผมจุดธูปหน้าห้องสุดท้ายอีกครั้ง พูดเบาๆว่า ผมจะไปแล้วนะ ขอบคุณที่ไม่ทำร้ายกัน ขอให้ไปสู่สุคติ ลมเย็นผาดผ่านหน้าเบาๆ ผมรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามมาส่งถึงบันได พอผมหันกลับไป เห็นเธอยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ครั้งนี้เธอยิ้มให้ รอยยิ้มที่ดูอบอุ่นและสงบ ผมยกมือไหว้ แล้วเดินออกจากบ้านด้วยความรู้สึกโล่งใจ หลายเดือนต่อมา ผมกลับไปแถวนั้นอีกครั้ง บ้านหลังนั้นยังอยู่เหมือนเดิม แต่ถูกปิดเงียบ ประตูหน้าถูกล่ามโซ่ แต่ที่น่าขนลุกคือ มีพวงมาลัยดอกมะลิใหม่แขวนอยู่ตรงประตู ผมยืนนิ่งอยู่นาน แล้วพูดเบาๆว่า ผมไม่ลืมคุณนะ ลมเย็นผาดผ่านแก้ม เหมือนคำตอบรับจากใครบางคน ผมขับรถออกมา มองผ่านกระจกหลัง เห็นบ้านไม้ค่อยๆเล็กลงจนหายไป แต่กลิ่นมะลิยังติดอยู่ในรถผมจนถึงทุกวันนี้ และนั่นคือเรื่องจริงที่ผมไม่มีวันลืม เสียงจากบ้านไม้เก่าที่เชียงราย และนี่ก็คือเรื่องราวของเสียงจากบ้านไม้เก่า บ้านที่ซ่อนความลับของหญิงสาว ผู้ยังคงรอคำอำลา บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ผี แต่มันคือความคิดถึงของวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากบอกว่าขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่อยู่จนจบเรื่องราวนี้ด้วยหัวใจที่กล้า เพราะไม่ใช่ทุกคนจะกล้าฟังจนถึงตอนสุดท้ายแบบนี้ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และรอฟังเรื่องเล่าชุดต่อไปจากผมได้ทุกสัปดาห์ คืนนี้ขอให้คุณนอนหลับฝันดี แต่ถ้าคุณได้กลิ่นมะลิลอยมา บางที เธออาจแค่แวะมาทักทาย สวัสดีครับ